นี่ค่ะพี่น้องยายได้หัวปี มา2หัว หัวปีกล้วยน้ำว้านะคะเดี๋ยวจะมาทอดหัวปีกัน เดี๋ยวยายจะไปปอกออกให้มันเหลือแต่ขาวๆนี่ค่ะพี่น้องยายก็ปอกมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำไปหั่นใส่น้ำกัน นี่ค่ะน้ำ เราจะบีบมะนาวใส่ไปนะคะ ใส่มะนาวลูกหนึ่งค่ะ ใส่เกลือไปนิด ให้น้ำละลาย เดี๋ยวเราจะหั่นปีกล้วยใส่ ยายก็จะหั่นหมดเลยนะคะ หั่นแล้วเราก็จะใส่ในน้ำเกลือกับน้ำมะนาว ปีกล้วยเราจะได้ไม่ดำนะคะ ใส่อย่างนี้ ก็จะขาว เขียงยายก็เล็กๆ หั่นได้ทีละหน่อย นี่เดี๋ยวก็มันก็จะขาว แช่ไว้สักประมาณ5 นาทีนะคะเดี๋ยวก็ไปล้างออกแล้วค่อยมาใส่เครื่องกัน เราก็จะมาใส่แป้งข้าวเจ้าก่อนนะคะ แป้งข้าวเจ้าลงไปเลยค่ะ ใส่แป้งทอดกรอบค่ะแป้งทอดกรอบ ใส่เครื่องแกงเผ็ดนะคะ ประมาณนี้นะคะยายซื้อมายายไม่ได้ตำเอง ใส่ไข่2ใบ ใส่รสดี ผงชูรสหรือผงนัว ใส่น้ำปลาค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะนำไปทอดกันนะคะ อันนี้ยายลืมบอกไปว่า เวลาเราแช่น้ำมะนาวกับน้ำเกลือแล้วเราก็ไปล้างออกสัก2น้ำนะคะแล้วก็เอามาใส่เครื่องปรุง ยายก็ตั้งน้ำมันไว้แล้วเราก็จะทอดเลย ดูน้ำมันเราร้อนยัง ลองดูดิ ได้แล้ว กลับข้างเลย นี่นะคะ ได้ที่ นี่ได้แล้ว เดี๋ยวยายก็จะทอดจนเสร็จนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึง ทอดจนเสร็จเดี๋ยวค่อยมาดูอีกที ตอนนี้ก็มืดแล้ว
เมื่อแม่มันมาขอข้าวกินน่ะ เนี่ยเดินมาหน้าบ้านเราเนี่ยมาขอข้าวกินตอนนี้มันจะมาขอข้าวกินทุกวันแหละ หิวข้าวมันบอ โอ้ยหิวข้าวมันบอเนี่ย เดี๋ยวค่อยกินเด้อเดี๋ยวเอาข้าวให้กินเด้อ ตอนนี้ยังไม่ว่างเลย รอแป๊บหนึ่ง รู้เรื่องไหม เจ้าไก่น้อย โอ้โห ถ่านกับฟืน ก็เลยมีควัน
นี่ใส่ฟืนด้วยมีควันเยอะ <laughs> ไม่เป็นไร
เร่งความร้อน
เดี๋ยวทอดไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ค่อยมาดูตอนเสร็จ ควันใส่หน้าใส่ตา เดี๋ยวถ่ายตอนเสร็จมันก็ได้ ใกล้เสร็จแล้ว ถ่ายไม่ค่อยถ่ายไม่ถ่าย
ทอดหัวปลี ตอนเย็น ไว้ใส่บาตรตอนเช้า เสร็จแล้วเรียบร้อย
เสร็จแล้วใช่ไหมถ่ายเสร็จยัง นี่มืดพอดีเลย
Wow.
<laughs>